RRQ Athena Thailand ครับ ตอนนี้ไล่ตามอันดับหนึ่งอย่างบิ๊กเกตอนจากอินโดนีเซียครับ อยู่เพียง สิบห้า แต้มครับ แล้ว RRQ ก็เปลี่ยนแผนครับ เอาเป็นแบบไล่ยิงยับไล่ยิงเละนะครับ แต่ผลสุดท้ายมันจะจบอย่างไรครับ RRQ จะ kill ได้กี่ kill จากการไล่ยิงเละ แล้วจะเหลือกี่คนจะจบอันดับที่เท่าไหร่ไปชมกันเลยนะครับ ในเกมที่ สิบสาม ครับ
เดี๋ยวดูคนที่เหลือครับแล้วดูทีซีเกตครับตัดสินใจที่จะขึ้นเขาตรงนี้อ้อมกันมาเลยแล้วบอสซ่าครับไปน็อกได้หนึ่งคนนั้นเป็นไซเนจี้ครับที่โดนน็อกไป
เอาว่าจะมีคิวมาไวเลยหรือเปล่านี่แล้วมาได้จริงๆด้วย headshot เลยครับขึ้นไปบนไปแล้วไง
ขอให้มันมีคาบเกี่ยวและเรียบร้อยมันหนีเขาฮาคิวออกมาครับ
นิดเดียวเท่านั้นนะครับเกือบจะได้อยู่ต่อและสบายๆรับลมชิวๆข้างบนแบบนี้ลงมาทีวันน่าจะได้ไฟแน่ๆครับ
เอาละครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ไซเนจี้โดนเปิดน็อกไปแล้วครับแล้วก็โดนซ้ำออกนอกเกมไปนะฮะซิกซอไปคอนเซปต์นะฮะอย่างที่ผมบอกเลยด้านซ้ายมือมีการปะทะกันแน่นอนแล้วเบียร์สิบเอ็ดครับไปน็อกใส่ ที เอส เอ็ม เอ็น ที เอ็น ที มานะฮะหนึ่งคนครับน็อกไป
ใช่ครับเหมือนจะเจอด้านล่างก่อนนะสุดท้ายเป็นคิวไหลตายไปตรงนี้ได้คิวมาเบียร์สิบเอ็ดยิงนะพี่เมย์ครับเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วหลุย
เพื่อนจะตายหมดเอาเพื่อนจะตายหมดเอาแล้วทุกเจ็บไปโดนยิงรถระเบิดมาตรงนี้จากสแน็คตายคู่เลยครับแล้วสุดท้ายแบททอยครับคือกระโดดมาเก็บทางฝั่งของหลุยไปแล้วพี่เมย์ครับตอนนี้ยังไม่ขยับขยื่นเลยแล้วจีนายไปได้คิวจากเนโยมาครับเป็นทีเอ็มเอตี้แล้วต่อด้วยได้บีเบียร์สิบเอ็ดเก็บแซดกอนเคียวเมอร์คลับออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับจีนายยิงต่อจากโจนาธานมาคราทอสโดนทางฝั่งของเอ็นคอจากเมกาสตาร์ยิงสู้ยิงสู้กันอยู่
โอ้โห
ไอ เอ็น ดี และนี่ครับเป็น ไอ เอ็น ดี นั่นเองครับที่เก็บบาก้าคนสุดท้ายของคิวเกมเมอร์คลับเมื่อกี้ด้วยครับ ดี ทู อี อาร์ คิว นี่มาเรื่อยๆฮะโอ้โหแสดงว่าก่อนหน้านี้เขายังไม่ลงแล้วยิงข้างล่างใส่ ที เอ็น ที ไม่พอแล้วตอนนี้มาเจอกับ ที วัน แล้วไหลน็อกแล้วมิสไซยิงใส่โซเออร์นี่ ดี ทู อี ยิงใส่มิสไซไปแล้วยังมีพี่เมย์ครับที่ไปยิงหลังยูดูของฟีดอนนั่นเองครับแล้วมิสไซก็โดนบีสิบเอ็ดเก็บไปแล้วครับผมตอนนี้ ที วัน กับอาร์คิวเทน่าฮะรอดูเลยครับท่านผู้ชม
และยอนจุนนะฮะเป็นคนที่ค้ำอยู่ระยะไกลมาแต่ว่า จี ไนน์ ต้องทิ้งรถนะฮะตอนนี้แล้วมา บี สิบเอ็ด ครับไปน็อกใส่เซเดนมาแล้วซ้ำเซเดนออกนอกเกมไปแต่ว่า บี สิบเอ็ด ก็โดนยอนจุนน็อกไปแล้วเออร์นี่ครับไปเก็บ แซด พี ซ้ำออกนอกเกมไปแล้วดูระเบิดลูกนี้นะของยอนจุนแล้วปางางเข้าไปจังหวะนี้ระเบิดมันไหลมาเต็มๆแล้วหม่งเข้าหัว
โอ้
ดี ทู อี เข้าไปนะฮะจังหวะนี้แล้วดูฮะหม่งลูกที่สอง
บล็อก ใช่แล้วบล็อกเกมมิ่งไปแล้วเมื่อกี้จากบิกิตอนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นลักซี่นะฮะแล้วมีเมกาสตาร์ตอนนี้โดนวงไปแล้วระเบิดอีกลูกหนึ่งเกิดลงไปซ้ำเป็นสิบเอ็ดได้ยังยังไหวอยู่ครับสำหรับอาร์คิวเทน่าตรงนี้จะกลับขึ้นมาสี่ได้ไหมต้องรอดูต้องเคลียร์ยอนจุนนะแล้วยอนจุนก็ใช้สเต็ปตรงนี้ฮะความได้เปรียบในการที่อาร์คิวจะลงมาก่อนแต่ว่าเขาเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับ ต้องระเบิดเสยขึ้นไปให้ถึงซึ่งยากมากๆแล้วสุดท้ายเมื่อกี้ก็เป็นคิวไปก่อนสิบเอ็ดตายไปเหลือสามคนอาร์คิวเทน่าแล้วก็อตเลไปยิงมาวี่น็อกมาดีๆปั๊มเลือดขึ้นมาสู้ต่อครับ
เอาละฮะทีวันจะตัดสินใจยังไงครับจะปิดฉากทั้งคู่ไปเลยหรือเปล่าแล้วกิวนะฮะไปโดนกอตเลสครับน็อกไปแล้วระเบิดง้างมาอีกลูกหนึ่งเลยไปหมดเลยนะฮะระเบิดของลูกนี้ครับแต่ว่าประเด็นคือ จี ไนน์ ก็พยายามที่จะวัดอยู่แต่ว่ามันสูงมากเลยนะด้านบนครับ
ต่างคนต่างแรนดอมระเบิดก็ไม่พักครับโอ้แล้วการที่จะปาไปคือมันไม่มีจังหวะให้ขึ้นไปต่อแล้วครับเพราะว่ามันชันเหลือเกินครับสำหรับลายระเบิดของ จี ไนน์ ครับ
เอาละฮะยอนจุนครับยังไงฮะคนเดียวของ ที วัน แล้วนะฮะตอนนี้มีแค่คิวเดียวที่ได้จาก บี สิบเอ็ด มา มีการขับรถเกิดขึ้นเลยนะครับที่ด้านล่างครับสำหรับเออร์นี่และดูระเบิดลูกนี้อีกลูกหนึ่งครับยอนจุน
เหมือนจะไปเลยนะครับ RRQ Athena เหมือนจะไปเลยแล้วจะขับล้อมารับ จี ไนน์ ขอบข้างแล้ว สี่สองศูนย์ พี โดนน็อกมากิวตรงนี้กำลังจะไหลตายครับโนเชนระเบิดตนโอ้โหไปซ้ำเลยหรือเปล่าแล้วเป็นแมนครับยิงสี่สองศูนย์ โอ พี ไปเมื่อสักครู่นี้ไอช็อตยิงก๊อตเลดมาแล้วออฟดิวโดนยูไฮของทีมซีเคทมาแจมอีกด้านหนึ่งครับแล้วไอช็อตครับนี่ฮะตู้มเดียวโอ้โหปุยผงไปเลยครับออกทางฝั่งออฟดิวครับแล้วเป็นโนเชนที่จบสิบสามไปแล้วไอช็อตยิงช็อกโกนัทระเบิดสักครู่นี้แหละครับแล้วเป็นสวักเมกาสตาร์มาโดยวอร์ดัตเริ่มมีแล้วฮะตอนนี้ครับมาแล้วมาติดช่วยกันอยู่ยิงสวักเก็บได้แต้มเหมือนกันแล้วไมโครบอยยิงใส่พาราดอกเมกาสตาร์เหมือนจะโดนหลายทีมจีบอยู่ตอนนี้ครับหลายทางเหมือนกันครับผม
เอาละฮะสเกลครับตรงนี้ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะฮะสามคนของออเรนร็อกนะครับ มาวี่ครับสเกลโอ้โหแต่ว่าไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยนะฮะตอนนี้สำหรับออเรนร็อกครับแม่จนจัดๆเลยแต่ว่าทางขวามือมียิงพีไฟเข้าไปแล้วดูฮะสำหรับ บี ที อาร์ ครับส่งซักซี่เข้าไปบ้านของวอดัสเดอะเมอร์เดอร์และซักซี่เห็นแล้วนะฮะหนึ่งคนด้านหน้าครับก็อดดาดและก็อดดาดยืนกลางลานโล่งแบบนี้แน่นอนโดนน็อกไปครับเพราะว่าซักซี่แกเนียนเข้ามานะฮะน็อกก็อดดาดไปแล้วยูไฮไปน็อกใส่โบโคบอยมา
โอ้ ใช่ครับแล้วก็ยิงตัดบ้านจากอีกด้านหนึ่งนะครับไมโครบอยครับแต่แบบนี้มีโอกาสที่วอร์ดันเมอร์เดอร์จะเคลียร์บิกตอเรเรียกว่าเขาเหลือไม่ครบสี่แล้วเทสโดน headshot มาพาราดอกโดนยิงมาจากบล็อกของ จี อาร์ เอ็กซ์ แล้วไซเดอร์จี้ตายออกไปหมดแล้วครับแล้วไปยูไฮตรงนี้ของทีซีเกตโดนวีลูเคาะมาแล้วแมททอยพยายามจะสวนคืนบิกตอนและระยะนี้ของแมททอยครับโอ้โหทำพิษเหมือนกันก็โดนลักซี่ครับแล้วเป็นโอ้การ steal kill ไปของอาทากิโอ้แล้วไม่ได้ kill ครับแมททอยครับแล้วพี่ตอนนี้ตอนนี้ยากลำบากแล้วครับเหลือคนเดียวซักซี่ในบ้านที่เข้ามาเนียนกับมาตินแล้วมาตินก็ฉีกมาเมื่อกี้ยิงซัดหน้าเขาให้แล้วก็ส่งพิกตอนเรนเอเลียนครับออกไปอันดับที่สิบเอ็ดจากวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ของประเทศไทยเราและอันตอนครับยิงเอ็นคอร์ไปแล้วเมกาสตาร์จบตามไปติดๆและเอ็นดีสเลเยอร์ก็โดนวงกินไปเหมือนกันครับ
เอาละฮะวงกำลังจะอัปเดตมานะฮะตอนนี้สำหรับทีม ไอ เอ็น ดี ก็จบอันดับเก้าไปแล้วแมททอยครับมีปาระเบิดทิ้งดักด้านหน้าไปเพราะว่ารู้ว่ามีคนอยู่คนหนึ่งนะสำหรับยูดูแก๊งและเขาโดนวงบีบแบบนี้แน่นอนยูดูแก๊งน่าจะไปแล้วนะครับดูฮะชัมเปอร์ครับเพราะยูดูแก๊งคนสุดท้ายจัมเปอร์ตายไปแล้วฮะจบอันดับที่แปดไป
ใช่ครับทางสว่างแล้วครับตอนนี้อาร์มโจนยิงอาตากิไปและทีวันก็โดนวงสุดท้ายยอนจุนก็ไม่รอดลงมาจากเขาสูงตรงนั้นนะครับจบแบบรวดเร็วมากๆวงเหลือโอ้โหวงที่ห้าครับเหลือก็อยู่หกทีมก็ตอนนี้นะครับและยี่สิบสองนาทีไปแล้ว จี ไนน์ ก็ต่อเนื่องมาทั้งน็อกทั้ง headshot ไปอันตรอนตรงนี้ได้ kill มาเพิ่มกับ RRQ Athena ไปสิบ โอ้ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแล้วครับท่านผู้ชมฮะ
โอ้แล้วมีโอกาสที่จะทำคะแนนได้เพิ่มมากกว่านี้ด้วยนะครับเพราะพวกเขายังอยู่ใน play นะฮะตอนนี้และสเกลครับแม่ถึงแม้ว่าจะไม่มียาแต่ก็มีกระสุนอยู่นะครับตอนนี้พยายามจะยิงพีไฟระยะไกลมาตอนนี้เหลือสองทีมนะสำหรับไทยน่าไปวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์แล้วก็รวมถึง RRQ ด้วยและยังมีทีมซีเคทด้วยครับรอบนี้เข้ารอบลึกมาเหมือนกันติด
ถูกต้องครับ
top หกมาแล้วไอช็อตมีง้างระเบิดไปเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าโดน จี พี ไฟทิ้งมาต้องถอยลงมาก่อนครับ
ครับผมโอ้และสิบ kill เหมือนกันครับไม่น้อยเลยตรงนี้ครับทีมซีเคทครับขออภัยนะนี่วงที่หกแล้วนะครับดูฮะวงที่หกอาร์เฮียเทน่าตอนนี้กำลังจะไหลเข้ามาครับและสี่คนของวอร์เดอร์เมอร์ตอนนี้ขยับตัวมาเอา position ขอบด้านล่างและจะเจอกับเพื่อนเก่าอีกแล้วครับผมทีซีเคท เจอกันบ่อยเหลือเกินนะคู่นี้คู่ปรับแล้วไอช็อตก็แหงนระเบิดออกซ้ายมาเจนีแซดเปิดน็อกใส่แบททอยไปกับบาตีโดนสวนมาระเบิดเบรกของไอช็อตและจีนายไปยิงล็อกได้ของจีอาร์เซลและจีซีแซดโดนซ้ำตรงนี้น็อกสองเลยครับโอเทรดกันอยู่กับก๊อตดานและจีนายก็ไปยิงล็อกได้คิวใหม่แล้วอาร์คิวเทน่ากำลังเก็บจีอาร์เซลเหมือนกันครับ
เอาละฮะอาร์มโจนครับก็โดนน็อกไปอีกครับแล้วก็ดาดครับปั๊มยาขึ้นมาต้องกลับมาช่วยมาตินก่อนแต่ว่ายูไฮยูไฮแกวิ่งด้านด้นเข้ามาด้านหน้าครับจะทำยังไงนะฮะยูไฮตอนนี้เพื่อนเนี่ยไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งวอลดัสเดอะเมอร์เดอร์และก็ดาดถูกชุบขึ้นมาชุบขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วพยายามจะขึ้นมาขึ้นมาเล่นด้านหน้าต่อแต่ว่ายังไม่ได้โผล่มานะฮะตอนนี้แล้วยูไฮต้อง smoke ไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วก็ดาดวิ่งลงเลียบซ้ายเข้ามา
โอ้โห
เจอกล่องตรงนี้ขอเก็บของก่อนสักแป๊บหนึ่งเพราะว่ายาพี่ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ
แล้วผมบอกแล้วฝั่งนี้ที่ฟาดฟันกันอยู่อันตรายเหลือเกินครับมุมมันเปิดให้กับเกียวเทน่าแล้วชุบแมทถอยไม่ทันครับอีกใจเดียวเท่านั้นแล้วเป็นเจสกาเลตที่ตายออกไปหมดเลยครับ top หกแล้วตอนนี้อาร์มโจนี่ไม่ได้ขาดคำครับคือมันอันตรายมากๆเพราะมุมที่เปิดของอาร์เกียวเทน่ามีโอกาสจะยิงแจมมาต่อให้มาติจะสวนมาจังหวะนี้แล้วจีนายก็ยิงต่อเขาเลยล็อกสเกลด้านล่างแล้วจีนายมุดเหมือนจะหลบไม่พ้นเพราะมีมุมเปิดให้กับทางฝั่งของวอร์เนอร์เบอร์เดอร์หรือเปล่าแล้วไปยูไฮครับที่ยิงได้เหมือนกันตรงนี้ซ้ำเอาสเกลแยกคิวจากจีนายไปแล้วมาวีก็โดนน็อกไปเช่นกันแล้วตอนนี้มาตินครับโดนไหลมา headshot จากยูไฮทีซีเคโอ้โหแล้วแย่งบ้านห้องน้ำเล็กๆตรงนี้อันเดียวกันจุดหมายเดียวกันและเป็นยูไฮคนเดียวครับที่เก็บวอร์เนอร์เบอร์เดอร์ครับแล้วออกเกมไปเลยครับแล้วเอิร์นนี่
โอ้โห
headshot ใส่มาวี่ headshot ต่อเนื่องมาตรงนี้ของจีนายยิงวีลูไปด้วยครับออเรนล็อกจบอันดับสี่ครับ
โอ้แล้วนี้เหลือเศษหมดเลยหรือเปล่าน่าจะเหลือเศษเศษหมดเลยนะฮะแบบนี้แต่ว่าประเด็นคือสำหรับ RRQ RRQ น่าจะมีตัวผู้เล่นเยอะมากที่สุดด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้เลยและพวกเขาจะมีโอกาสที่จะปิดแชมป์ด้วยสามคนที่เหลือของ RRQ บน high ground พร้อมกับ สิบสี่ kill ที่เขามีอยู่ตอนนี้ครับสำหรับ RRQ แล้ววงไม่ได้อยู่กับใครเลย
โอ้โห เรียกว่าเอาเก็บมาเต็มโกดังเก็บเต็มถังเลยฮะสำหรับคิวว่าเขาเนี่ยเพียงพอแน่นอนเหมาะกับการเป็นแชมป์รวมถึงทีซีเคด้วยแต่ทีซีเคเสียเปรียบตรงมีตัวเล่นคนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เหลือเศษหนึ่งครับยูไฮกับ เจ อาร์ เซล แบบนี้แหละฮะโอกาสของอาร์เคียวเทน่าครับในมิลาม่ากำลังจะเกิดแล้วครับผม
แล้วดูว่าส่งสองคนเข้าไปเอาพื้นที่แบบว่าขอบวงก่อนนะสำหรับเออร์นี่และ D2E แล้วปล่อย จี ไนน์ ทิ้งไว้ด้านหลังแบบนี้แต่ว่า จี ไนน์ สำคัญครับอย่างน้อยต้องรู้ตำแหน่งแต่ว่าน่าจะรู้ตำแหน่งหนึ่งคนแน่นอนนะสำหรับทางฝั่งของ ยูไฮ ครับว่าพวกเขาจะรู้หรือเปล่าแล้วดูเออร์นี่เออร์นี่วิ่งมารอมาแต่ว่า smoke มาแบบนี้น่าจะรู้แน่นอนว่าใน smoke เนี่ยมันมีแน่นอนนะครับแต่เขาวิ่งกลางตรงมาเลยแล้วขับรถแล้วก็มาจอดกลาง smoke กันอยู่และเออร์นี่มายิงพีไฟทิ้งเข้าไปแต่ว่าเออร์นี่โดนยิงเข้ามาเจ็บหนักครับแบบนี้แล้วยูไฮพยายามจะเดินได้เข้ามาใส่เออร์นี่และเออร์นี่มันยังมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่และ
แล้วดึง
D2E เอ้าไปโดนสวนน้องเข้าไปแต่ว่าเออร์นี่ยังแก้ตัวได้ครับดีนะยัง้มีสองคน
เอา โอ โชคดีไปเออร์นี่ก็ดึงจังหวะให้เต็มข้อแล้ว D2E ครับแล้วก็โดนเขาสวนมาแม่นเหมือนกันแล้วทากีคนเดียวแล้วจีไดต้องวิ่งหลบก่อนจีไดโอ้โหไม่เห็นครับแล้วตัวจังหวะเปิดตัวมาแล้วสุดท้ายก็โดนวงกีตรงนี้ต้องเก็บคิวให้ได้แล้วสุดท้ายทำได้อาร์คิโอเทน่าเพิ่มไปอีกสองแต้มเป็นสิบหกแล้วเก็บแชมป์ในมิลาม่านี้ไปครับ
นี่ฮะสามสิบหกคะแนนจริงๆด้วยครับสำหรับ RRQ Athena แล้วก็อีกหนึ่งทีมนะสำหรับทีม Secret เขาก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันนะฮะตอนนี้มี
ใช่ครับ
ยี่สิบสาม คะแนนที่ในเกมที่แล้ว จี เอ็กซ์ อาร์ Cell ที่นอนเนียนอยู่มีมา สิบเก้า คะแนนครับ Wardust The Murder ก็มาเต็มที่แล้วเหมือนกัน สิบเอ็ดคะแนนเท่ากับ
ครับผม
Orange Dog
แต่ว่าต้องเอาใจช่วยชองเกมเมอร์คลับในเกมนี้พวกเขาก็ เจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากครับเลยมีติดมาแค่สามนะแล้วมีต่อเนี่ยบวกสามนะฮะ
คะแนนรวมก็มาแล้วครับ RRQ Athena Thailand ตอนนี้ครับขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งครับด้วยคะแนนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคะแนนครับทำให้บิ๊กเกตอนจากอินโดนีเซียครับหล่นมาเป็นที่สองครับยูดูแก๊งจากมาเลเซียหล่นมาเป็นที่สามครับโอ้โหแล้ว King of Gamer ครับจากไทยแลนด์ครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบนะครับ วอลดัตเดอะเมอร์เดอร์ครับอยู่อันดับที่สิบสองนะครับโอเคนะครับยังเหลืออีกสองเกมครับเกมที่สิบสี่กับสิบห้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ผลครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับว่าอีกสองเกมสุดท้ายไทยจะยังคงครองรักษาอันดับหนึ่งได้หรือเปล่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ